ครับวันนี้พวกผมนะครับ อยู่กับช่อง Computer Channel นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรก็ไม่ทราบนะครับแค่ วันนี้นะผมก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการที่จะพูดขอบคุณ ทุกคนนะครับคุณครูทุกคน ที่ ตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม3นะครับมัธยม4ก็ยังมัธยมนะ4 5 6เดี๋ยวให้ขอบคุณทีเดียวนะ ก็ตอนนี้ขอบคุณคุณครูตั้งแต่มัธยม ตั้งแต่ประถมศึกษาแต่อนุบาลนะครับอนุบาล1จนถึงมัธยม3ครับจะมาขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ สำหรับคุณครูนะครับ ที่สั่งสอนผมมานะครับ จน เด็กคนหนึ่งที่ขี้เกียจเลย บอกความจริงนะตอนเด็กนะจะไม่ค่อยอาบน้ำตอนประถมเลยจะไม่ค่อยอาบน้ำอ่ะ ก็ ไม่ค่อยอาบน้ำอีกอย่างก็คือว่า ด้วยผม ชินอะเด็กๆผมจะไม่ชอบใส่รองเท้า ไปไหนผมไม่ใส่เลย แล้ว ใส่แค่บางครั้งนานๆใส่ทีครับทุกคน นะ ก็ มาอยู่ในเมืองเราก็ต้องใส่เป็นเรื่องปกติ ไปโรงเรียนเราก็ใส่แต่ มันมีแปลกๆอยู่ตรงหนึ่งไปโรงเรียนตอนประถมเหยียบส้นรองเท้าทุกครั้ง เนี่ยแหละคือตัวตนของผม นะ ครูก็บอกให้ใส่ดีครูสั่งสอนผม จน เอาง่าย ตอนแรกๆคือผมจะตอนประถมใช่ไหมผมเคยเป็น ผมได้ไปเป็นอะไรวะตัวแทนไปแข่งวิชาการอยู่ครั้งหนึ่งตอนประถม แล้วแข่งระดับเขตก่อนระดับเขตคือ โรงเรียนในเขตตัวเองไปแข่งกันชนะเสร็จปุ๊บไปแข่งระดับจังหวัดนะครับ ซึ่งผมชนะแข่งระดับเขตของโรงเรียนตัวเอง และระดับจังหวัดนะครับ ก็ได้แพ้ก็ไม่เป็นไร นะถือว่าเป็นประสบการณ์ ตั้งแต่นั้นเป็นครั้งแรกที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่ง ว่าเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่นั้น ตอนนั้นนะคือผม อันเนี้ย แต่งคำประพันธ์กรสุภาพ กร8ครับเกางากร8นะ คือว่าผมอะ ไปแข่งใช่ไหม แล้วก็ผมอะอะไรวะ ผมตอนนั้นก็มีความรู้อีกเล็กน้อยแล้วครูอะ คือครูเขาว่าเป็นครูประจำชั้นด้วยตอนอยู่ป.6 ก็ไปแข่งกัน2คนกับเพื่อนมันเป็นประเภททีม2คนถ้าจำไม่ผิดนะ2คน2คน นะ ก็คือว่าพวกผมไม่ค่อยมีความรู้สักเท่าไหร่ครูก็ไปหาของรุ่นพี่ของปีที่ผ่านมา ไม่อ่านไม่ศึกษาต่อนะครับ อันนี้ก็ ขอบคุณคุณครูมากนะครับ แล้วก็ทำให้ผมได้ไปแข่งระดับจังหวัด ก็ผมสำหรับผมก็มี ประสบการณ์ตั้งแต่นั้นมาจนมาถึงมัธยมนะครับก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียน เซนต์ราฟาเอลในระดับมัธยม และได้หลายรางวัล นะครับ และครูระดับมัธยมก็สอนผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อารมณ์คือผมเป็นคนอารมณ์ร้อน บางครั้งก็อารมณ์เย็น นะมันแล้วแต่ตอนสถานการณ์ตอนนั้นก็ขอบคุณมากๆนะครับคุณครู แล้วก็รางวัลก็เคยไปแข่งก็เคยพูดไปแล้วว่าไปแข่งระดับจังหวัดที่แขนโรงเรียนสตรีสมุทรปราการที่แพ้ไปอย่าง 2-3 คะแนนของตอบสารานุกรมไทยก็ครั้งนั้นนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สั่งสอนผมนะอันนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ได้เข้าร่วมตอนแรกก็ไม่มีความรู้อะไรเลย ครู คนที่เป็นครูที่ปรึกษากิจกรรมที่พาไปแข่งก็ไปหาจัดหาหนังสือมาให้ผมอ่านตอนนั้นผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านที่เราจะไปเลยตอนนั้นไม่มีเลยครับผมกับเพื่อนผมสองคนคือไปแข่งกัน3คนประเภททีม คือผมกับเพื่อนผม คือ3คนที่ไปแข่งไม่มีความรู้เลยถ้าไม่อ่านก็คือจบครับแค่นั้นแหละ ก็คือเริ่มต้นไม่มีความรู้เลยในสมองเพราะมันเป็นสารานุกรมไทยของ รัชกาลพ่อหลวงรัชกาลที่9ของเรานะ ก็ ขอบคุณคุณครูนะครับ ที่ สนับสนุนผมและสั่งสอนผมทุกอย่างขอบคุณมากๆครับทุกระดับชั้นและคุณครูทุกคนขอบคุณครับขอบคุณจริงครับขอบคุณครับ แล้วก็สุดท้ายรางวัลที่ผมภูมิใจก็ไม่มีอะไรมากก็คือ เป็นรางวัลชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในใจผม ซึ่งผมก็ บอกได้เลยว่ารางวัลชิ้นนี้มันก็ไม่ค่อย มันเหมาะสมกับทุกคนนะครับที่จะได้เพราะทุกคนก็เป็นคนดีแต่คนดีคนละด้าน ผมเป็นคนดี ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าอยากจะบอกครูว่าหนึ่ง ผมชอบทำอะไรเพื่อส่วนรวมครับ ผมก็ชอบแสดงออกใช่ไหมครับแต่ว่า ครู ไม่เห็นความดีของเพื่อนเพราะว่าเพื่อน เป็นเด็กเกเรในเวลาเรียนเด็กเกเร แต่บางครั้งบางกิจกรรมเพื่อนคนนั้นอาจจะแสดงออกดีออกมาแต่ว่าดีคนละด้านแต่อาจารย์ไม่มองไม่เห็นแต่ แต่อาจารย์ก็ชื่นชม มีครูมาบอกว่าคนนั้นดีอย่างนี้เป็นอย่างนั้นนะ อาจารย์เขาชื่นชมนักเรียนทุกคน เพราะเราเป็นลูกศิษย์ของเขานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากข้อคิดไปกับนักเรียนทุกคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้ แล้วก็เพื่อนๆพี่น้อง หรือคณะครูนะครับ หรือทุกคนเลยครับ ทุกคนนะ เอาง่ายๆ ทุกคนบนโลกนี้เกิดมามีทุกอย่างไม่เท่าเทียมกันนะครับ ไม่เท่าเทียมกัน แต่ว่าสิ่งที่คนเราเหมือนกันที่จะเหมือนกันได้ คนไทย หรือคนต่างประเทศก็มีเหมือนกันได้ คือการมีน้ำใจนะครับ และมีการมีน้ำใจเสร็จยังไม่พอ ยังมีจิตสาธารณะนะครับ คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบ่งปันกัน ผมก็เป็นคนหนึ่ง เช่นผมมีอะไร ตอน ม.4 มีแนวข้อสอบ เพื่อนมาถามก็คอยแนะนำ หรือมีกิจกรรมอะไรของโรงเรียนอื่น เพื่อนของผมส่งมาให้ผม ผมก็ไปทำ ทำเสร็จก็ส่งไปให้เพื่อนผมทำต่อแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นกิจกรรมที่ดีๆต่อเราทุกคน ก็ฝากไว้คิดครับ ให้ทุกคนสู้ต่อไป สถานการณ์ช่วงนี้ก็รู้ว่าเป็นโควิดนะครับ ก็โควิดก็เรียนออนไลน์ ก็ทำให้ง่วงนะครับ ก็ฝากไว้ว่าการเรียนสำคัญนะครับ ก็เรียนก่อนนะ ก่อนนอน <laughs> ผมก็ง่วงเหมือนกันแหละ ไป เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่าครับ ไป สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการดูคลิปจนจบนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย